กราบทักทายสบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิร์ดสุขุสุคนเด้อจ้ามื้อนี้มาพบพ่อกับช่องแม่หนึ่ง channel เด้อพี่น้อง มื้อนี้แม่หนึ่งมีโอกาสสิได้ไปชิโนเด้อพี่น้องไปเบิ่งนำกันจ้าว่าแม่หนึ่งสิได้หยังแหน่เนาะจ้า ไปติดตามเบิ่งกันเลยจ้า ไปตลาดปะเด้อ
ตอนนี้ก็กำลังเริ่มไปพี่น้องเอ้ยตลาดเซโน
ชนะเขาบอกเอา
สบายดีเด็ก
สบายดีป่าลุง
ๆสบายดีลูกอ่ะ
ชนะ
นางวิวสบายดีนางออม
สบายดี
ผมเป็นโซเฟอร์มื้อนี้ก็เป็นบอลลูกพี่น้องเอ้ย โซเฟอร์เฮาพี่น้อง ทางนี้ก็ไปนำกันเท่าไหร่พี่น้องเอ้ย ขี่รถไถไปนำกันไปนำเดียว
ส่งเอาเองเชื่อ สภาพดูไม่ได้เลยนะเจ้า เข้าได้ก็เข้าได้ก็เอาเข้า
ตอนนี้ก็มาฮอดตลาดแล้วพี่น้องเอ้ย ขี่รถไถมาพี่น้องทางนี้ก็มานำกัน มาคันเดียวกันนั่นแหละ
สบายดีป่าลุง
ไปโดดนั่นลูก
สบายดีป่าลุง
ตอมลูกนะ ไปลูก
เอามาหักน้องไหม
มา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  เลือกสี ขั้นเท่าไหร่ก่อน
แบบนี้
อะไรบอกอะไร1,600
1,600บอก
ที่รถไถก็ได้ อันไหน สักปีใส่4 ปี4 ปีแล้วสมัยกันแล้วข้างหน้าก็ไม่สมัยกันนี่ ต้องเล็กหน่อยนะ4 ปี ไม่4 ปี
นี่ใครเนี่ยซื้อใครเนี่ยนี่ ฮะ เวทเนี่ยเวทก็ได้ปะ
6 ปีแล้วมั้งเนาะ
6 ปีแล้วเจ้า
ลืมหมดมือลูกเกิดได้บ่
เอาแบบนี้ก็ได้ เขาสูงแล้วบอกสูงกว่านี้ได้
1,700บ่
ตัวนี้ 1,700 บ่
เอา
เอามาเบิ่งก่อนเด้อ เบิ่งคือแข็งแรง
สีแดง
สีบัวกับสีแดง เอ้ยมีสีแดง2,000บ่ นี่ เออต้องคือกัน
สีฟ้า2,000งานสีฟ้ามันบ่เปื้อน
เอาสีแดงคือกันเลยเหรอแม่
ใส่สีฟ้าบ่เปื้อน
สีบ่คือกันนั่นแหละแต่มันลงรถที่กันเจ้าน่ะ
เขาหมักสีฟ้าอันนี้ได้นี่คือสีฟ้าเขาหมักสีฟ้า
หมักสีฟ้า
ต้องคือกันคือกันอะไรลูกแฝด
เอา 1,700 เพิ่นว่า แต่ก็ยังสิลดให้อยู่เนาะเพราะว่าซื้อ3คัน เนาะ ดีบ่นางนี่ฮะ
นั่งดูลูกนางออมมานั่งดูลูก มาขึ้นมึงดู
เกือบให้ลงให้เบิ่ง
เอาไปนั่งลูก
เอาลงให้ลูกไปแน่คือเห็ดเต็มยี่
มึงดู
ขึ้นมึงดู
เป็นอยู่บ่
ขึ้นมึงดูอยู่บ่แบบนี้
เราเขินเนาะ
อันนี้มันลงได้มันเนาะลงให้มันเนาะ
เป็นกระต่ายพลาสติกเนาะ คือสิแข็งแรง มากว่าคันนี่ฮะ
มาอ้ายสิเอาไปแค่ไหนลูก ฮะได้แบบนี้
ขึ้นเบิ่งลูกขึ้นเบิ่งให้ขึ้นอ้าย ขึ้นอ้ายเบิ่งลูกตั้งใจ
ขายาวอีกดอกคน
เออได้ทำนี่แหละ
เอาเร็วจับนะแม่
จับขึ้นดูเลยขึ้นนั่งมึงดูมันพอดีบ่เจ้านะ
เอาเบิ่งคันนี้ลูก
แกะได้แล้วก็แกะออกได้มานั่งเบิ่งดูลูกไว้เข้าใจออม
ขาสั่นพี่น้องเอ้ยบ่ถึง ก็ต้องลองคันนี้ก่อนเนาะ
เอาขึ้นลงดูลูกขึ้นลงดู ลองเบิ่งเอาขึ้นเบิ่งขึ้นเบิ่งก่อนขึ้นเบิ่งก่อนขึ้นนั่งเบิ่ง
เออพอดีหั่นน่ะ นางออมได้คันนั้นบ่ออม <laughs> เท่าไดก็คันนี่น่ะบ่ ฮะ
อันนี้บอกอันนี้1,600คือกัน1,600ในคันเขียน1,700คนนี้อาจจะคันนี้เขียน1,750เลยนี่ตัวใดเลย1,750
เลยคันน่ะคือบัตรถือจ้ะ1,600 1,700คันใหญ่
คันใหญ่แค่กันเลยหนึ่งจานแล้ว เสียสีอะไรอ่ะเอาสีนี่สีบัว มันบดชุดพอดีเลยบัว
1,500ก็บ่ได้บ่ซื้อหลายคันอยู่ เนาะ
ไฟอะไรกันเนี่ย
1,500
กระจอก
คันนั้นน่ะ ตอนนี้เพิ่นก็เช็ครถให้ไปที่พ่อแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เป็นเอาคันนี้เนาะ เองกับนางออมเอาคือกันพี่น้องเอ้ย มันจะเวทเอาคันนั้นพี่น้อง
กระเป๋าส่งเสื้อไหนแหละ ส่งเสื้อนักเรียนไหม มีอยู่ไหน
นี่แล้ว
เท่าไรก็ 4,700 เด้อพี่น้อง
4,700
4,700 เด้อจ้า
5,000 เอาไปทอนมาให้
5,000 เอาไปให้เพิ่น 5,000
ทอนมาให้ก็ 300 บาท โอ้
เอา 150,000 มาได้ 150,000 ไป
หืม เดี๋ยวลมบ่ เห็นได้จะเวทฮะ คักบ่คันนี่ มักสุดใจแล้วเนาะ เออ มีเต้าน้ำพร้อมพี่น้องเอ้ย หัวน้ำก็มี
ของหนูไม่มี
นี่ 1,600 พี่น้องเอ้ย สองคัน 1,600 แล้วตัวนี้ 1,500 เพิ่นลดให้พี่น้อง เป็นจักรยานของผู้ชายพี่น้องเอ้ย อาจจะแพงหน่อยหนึ่งเนาะ
ได้ของแถมพร้อมพี่เด้อเนาะ มีแพ็คน้ำปากกา หมวก หมวกกันน็อก
หมวกกันจอก
แล้วก็จ้อง คันห่มเนี่ยพี่น้อง
คันห่มแถม ผู้ละคัน
นางออมสีเสื้อแต่ว่า
เอาอยู่ออกนะแม่บัด
ตอนนี้ก็เอามาแต่ตลาดแล้วพี่น้อง สองคันเนี่ยนางเอ็มกับนางออมคือกันพี่น้องเอ้ย เป็นรถของผู้หญิงเนาะ มีกระต่าพร้อม
โคตรนั่งใช้บัตร โคตรนั่งใช้บัตร
แต่ว่าแล้วข่อยว่าจะเอาซาเล้งมา ซาเล้งมา คนได้นั่งไส จัดสรรเอาแหละเนาะ
บ่ แล้วก็จัดสรรเอา
เออ มัดเอาเนาะ
แล้วจะหาเชือกมามัดป้าไปตลาดก่อน
ไปซื้อเชือก เชือกฟางเด้อ เชือกฟางมาก้อนหนึ่งเด้อ
ตอนนี้แม่หนึ่งก็สิซื้อไส้กรอกเด้อพี่น้อง โอ้ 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 เงินเปียก อันนี้เด้จ้ะ
30 นะ
เอาลูกชิ้นถุงหนึ่งแล้วก็ฮอทดอก
บ่ละแพง
เอาถุงหนึ่งก็ได้ เป็น 60 เท่าใดแล้ว
65 ปูอัด
ไม่เอาจ้า ปูอัด แม่หนึ่งซื้อลูกชิ้นเด้อพี่น้อง แล้วก็น้ำจิ้มแน่
ใหม่ๆ สดๆ แนะนำบอกว่าร้านแม่ค้าเซโนสาว
จ้า
ก็มาแวะซื้อหมี่พี่น้อง ก็เป็นไข่เนาะ เป็นฮอทดอกลูกชิ้นนะพี่น้อง ที่แม่หนึ่งไปซื้อมาพี่น้อง
เดี๋ยวพี่น้อง มีซองแกะ
จะเป็นไข่เนี่ยพี่น้องอีกแค่หนึ่ง เลยพี่น้อง ฝนก็สิตกแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เอารถถีบมัดใส่รถท้ายเป็นถีบห้อยแล้วพี่น้อง อาจจะได้เดินทางแล้วแหละว่าสิซื้อแพยางมาทำการฝนพี่น้องเอ้ย
ครับ
กลับบ้านแล้วพี่น้องแล้วบ้านพี่น้อง เออเอากันเนาะพี่น้อง ก็ถือว่ามาแต่เซโนแล้วพี่น้องเลย เฮ้ยจะเอ็ดขี่เป็นบ่ลูก
ขี่เป็น
ได้มาสามคันพี่น้อง
เรื่อยรถบ่ต้องขี่ไปลูก
ขี่เป็นบ่นางออมฮะ เป็นอยู่บ่ลูก เออ เจ้าเอ็ดได้ลูก เป็นได้ลูกขี่เป็นอยู่บ่ เรียนขี่ไปให้ลูกเรา แกะใหม่พี่น้อง ไปขี่พอเบิ่งดูแต่ละคนนะ
ขี่ทำไมทั้งออมขี่ไปถูกขุนเมื่อเพื่อนบ้าน
ทิ้งไป เด้อ เบรกเด้อ มีบ่เบรกมาได้
ไปแล้วนางเอ็มไปแล้ว คันหนึ่ง เจ้าเอ็ดเอาขี่ก็ว่าบิดทางบิดอันนั่นอยู่
ขี่มาเดียว
เบรกมันก็มีลูกนี่เบรกเออ เออ ไปขี่ไปขี่ไป
ขี่เป็นโง่ให้มอง
เอาก็อย่ากำเบรกมันแห้งไรกว่าตัวกะปล่อยเบรกเออ
มึงออกเลยปืนมึงอย่าตาย ขี่ไปแล้วก็ขี่บ่เป็นบ้าน ตายเอามึงตายโอ้ยโอ้ย
ฮะ ลงมาอยู่ก่อนลูก เจ้าเอ็ด กำลังเฮียนขี่รถพี่น้องเลย ไปนางออมไปซะ
ออกไปให้พ่อมึงถ่ายเอานะ มาเลยมาหอดเฮือนเลยเด้อจ้ะพี่น้อง
กูครับกูครับกูดีครับกูเอามึงเจอเลยรอบสิลงคอยกูกับ
ของที่
เบรกข้างนี้
ผู้อันนี้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้ซื้อแหละพี่น้อง
ว่าไม่เก้าแล้ว
มีลูกชิ้นถุงหนึ่ง แล้วก็ฮอทดอกถุงหนึ่ง แล้วก็น้ำจิ้มพี่น้องเอ้ย
อันเนี้ย
เด้อ
เห็นยังกินเลยนะ
เบรกข้างหน้า
อันนี้ฮะ ทงละ30พี่น้องเอ้ยทั้งหมดนี่นั่น
กันอยู่
65ส่วนนี้เด้อ แล้วก็ไข่แตะหนึ่ง แตะหนึ่งก็50เนาะ
50,000
50,000พี่น้องไข่ แล้วก็ เพิ่นให้ซื้อมี2แก๊สเด้อพี่น้อง2แก๊สนี่85แก๊ส
จากคนมันมา
ตากคนมันเลยขาดก็เลยใส่ถุงนี้เด้อพี่น้องมันคนแห้งอยู่ตลาดนะแล้วก็มีแป้งนัวถุงหนึ่งเด้อพี่น้อง แล้วก็มะนาวถั่วดินแล้วก็ผักกระเทียมแล้วก็เนื้อหมู50,000เด้อพี่น้อง แล้วก็เครื่องแกง แล้วก็สลัดกับผักเสริมพี่น้องเลยที่ซื้อไปแล้วก็ เบิด
จักรยาน
ให้ลูกหลาน
แล้วก็
3 คัน
จักรยาน3 คันเด้อพี่น้อง
4,700 บาทเนาะ
4,700 บาทพี่น้องเอ้ย3 คันอันนี้นะ คัน
อ๋อซื้อลายเขาลดให้
เขาลดให้พี่น้องเอ้ยเขาซื้อ3 คันเขาลดให้
ปกติก็บ่ได้ดอก
บ่ได้พี่น้องเอ้ย เด้อเท่าไหร่เบิดไปเท่าไหร่ รวมๆแล้วก็ประมาณ
ลูกเป็นเบิ่ง
6,000เด้อพี่น้องใส่ไป
ลูกเป็นลูกเป็นเบิ่ง
เนาะ 6,000 บาท
6,000 บาทใส่ไปมันพี่น้อง
พันกว่าบาทเนาะ
6,000 บาท เพิ่นคือผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นจากเมืองนอกอะไรพี่น้องเออเพิ่น ผากมาให้ อันให้ไปซื้อจักรยานให้นางเอ็มนางออมแล้วก็เจ้าเอสเด้อพี่น้อง แล้วก็ซื้อพวกอันนี้แหละ
กัน
ลูกชอกลูกชิ้นมาให้เด็กๆแหละพี่น้องมาทอดให้เด็ก ๆ กินแล้วก็ไข่แล้วก็นี่ ก็ขอขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อจ้า ที่เพิ่นผากเงินมาให้ซื้อจักรยานให้เด็กๆเด้อจ้าขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงด้วยอันเนื่องด้วยวันเกิดเพิ่นมื้อซื่น อันสองมื้อคืนหลังอะไรพี่น้องเนื่องจากวันเกิดเพิ่นจะขออวยพรให้เพิ่นเด้อจ้า สุขภาพเข้มแข็งร่างแข็งแรงเนาะจ้าเงินไหลนองทองไหลเข่าเนาะจ้าพี่น้องขอให้ ขอขอบมกขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อจ้า ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อจ้าที่ ผากเงินมาในมื้อนี้เนาะแต่เพิ่นก็บ่ได้ให้บอกจำนวนเงินดอกพี่น้องเอ้ย จากเมืองนอกพี่น้องเพิ่นผากมาให้ซื้อจักรยานให้เด็กน้อยแหละ
ไว้เอ่ยซื้อเอ่ยน้ำเนาะ
บ่ให้เอ่ยชื่อเอ่ยน้ำบอกแต่อันอยู่เมืองนอกแหละพี่น้องเอ้ย
จังได๋ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ใหญ่ใจดี
รับให้ได้เงินหมื่นเงินตื่นให้ได้เงินแสนเนาะ
เฒ่ากับบุกเฒ่าน้ำเฒ่าเฒ่าเฒ่าน้ำหนุกน้ำกว่า นั่งหนุกห่ำอยู่
น้องแค้นให้มีแต่แก้วแหวนเงินทองเด้อจ้า
ไปนั่งเขี่ยวหมากน้ำเขาก็ผูกอยู่ผูกตั้งผูก
ให้เพิ่นร่ำๆรวยๆเจ้าเอสนางออมมาขอบคุณก่อนลูก
มาหิไว้ไว้
ไปแม่ลูก
มาไว้มาไว้
ฝากเงินมาให้เอ็มออมจ้ะ
เราก็เป็นใช่ไหม
ขอบคุณป้าและดาและป้าลุงที่ฝาก
ที่พาเงินมาซื้อจักรยานให้เอ็มออมใช่ปะ
อืม
จะฝาก หาเงินมาซื้อ
อีกจะ
เอ็มออมือป้าลุง
ตั้งใจเฮียนเด้อบัดนี้เด้อ
ตั้งใจเฮียนเด้อบาด
อืมตั้งใจเฮียนแหละเพิ่น
โดย
เออ
โดยฉันนะวะ
โดย
เออเด้อ
นักเรียนตรงโดยลูก
โดยกับหัว
นักเรียนดีเด่นพี่น้องเอ้ย
ดีใจบ่ได้จักรยาน
ดีใจ
อืม
ขี่เหาะอยู่แล้วมือนี่เบิดมือ
อืม จักรยานก็งามๆพี่น้องเอ้ย
สีฟ้า สีฟ้าคือกันเลย
เอ็งไปเอาของมาเป็น
นางออมยานจักรยานผลเก่าพี่น้อง
อืม <laughs> มันล่างเลยลูก มันเปื้อนขี้ต้มกับล่างออก กันเขาเมีย
เอาลูกอ่ะ ไปไปไปเมื่อไป เด้อ แห้งหมดลูก
สำหรับคลิปนี้แม่หนึ่งก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะจ้า
ห่าน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่หนึ่ง channel ในเด้อจ้าพี่น้องพบกันคลิปหน้าจ้า
เตะมาเบิดถึงอันนี้นี่เตะมาเบิดถึงตีนมันเหรออ้อม
ลาเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย
เตะ
บ๊ายบ
พี่น้อง
มามึงดู
ายจ้า